ลูกมิวเอ้ยพ่อก็ เอ็นดูเจ้านะค่ะ คือเราไม่มีอะไรเข้ามา
สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นพ่อปู่ใช่ไหมไม่มีพ่อปู่ไม่มีจริง
ค่ะ
จากกรณีคุณมิ้วร้องเรียนผ่านคุณกันจอมพลังและได้ออกมาเล่าประสบการณ์ตรงของเธอในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ว่าเธอถูกร่างทรงหลอกแก้กรรมและก็ให้ทำพิธีสารพัดจนเธอสูญเงินไปหลายล้านบาทล่าสุดที่สน.คันนายาวนะครับร่างทรงหญิงที่อ้างว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่เดินทางมาพบกับคุณมิ้วผู้เสียหายเมื่อทั้งสองได้เผชิญหน้ากันป้าทันเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอโทษคุณมิ้วพร้อมสารภาพว่าตลอดระยะเวลา 9 ปีที่รู้จักคุณมิ้วมาตนตั้งใจดัดเสียงเป็นพ่อปู่เวลาพูดคุยกับคุณมิ้วเพื่อหลอกเอาเงินไปใช้เนื่องจากเห็นว่าคุณมิ้วมีความเชื่อในพ่อปู่ยอมรับว่าพ่อปู่ไม่มีอยู่จริงการขอเงินไปทำพิธีแก้คุณไสยมนต์ดำที่ประเทศกัมพูชาไม่ได้เอาเงินไปทำพิธีจริงๆแต่นำเงินไปหมุนและจับจ่ายใช้สอยส่วนตัวส่วนรูปปั้นเทพต่างๆที่ให้คุณมิ้วเช่าไปบูชาซื้อมาในราคาหลักพันแต่จะบวกเงินเพิ่ม 2-3 เท่าตัวหรือมากกว่านั้นส่วนเงินที่ได้จากการหลอกคุณมิ้วก็จะนำไปใช้จ่ายส่วนตัวซื้อหวยซื้อรถยนต์ซึ่งเงินที่ตนเอามาใช้จ่ายเองนั้นประมาณ5 ล้านบาทส่วนปั๊มน้ำที่หายไปตนเป็นคนถอดไปขายให้กับซาเล้งราคา400 บาทโดยไม่ได้บอกคุณมิ้วพร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมามีคดีติดตัว2คดีเป็นคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงเคยติดคุกมาแล้ว1ครั้งแต่จำรายละเอียดไม่ได้เพราะนานมากแล้วด้านคุณมิ้วครับเมื่อเผชิญหน้ากับป้าทันก็ได้ถามว่าทำแบบนั้นทำไมทำกับเราได้ยังไงพร้อมกับเดินออกห่างแล้วบอกว่าไม่ได้รังเกียจแต่กลัวตอนนี้ต้องการให้ป้าทันคืนเงินเพราะลำบากและอยากให้พูดความจริงทั้งนี้คุณมิ้วยังสงสัยนะครับว่าเงินที่ได้ไปคือหลักแสนหากใช้จ่ายส่วนตัวไม่น่าจะสูงขนาดนี้ได้นำเงินไปเก็บหรือโอนย้ายไปไว้ที่ไหนหรือไม่เพราะต้องการเงินคืนแต่คุณทันบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินเลยถ้าให้โอกาสก็จะค้าขายนำเงินมาคืนให้แต่คุณมิ้วยังคงติดค้างคาใจเพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่กินที่บ้านของตนก็แทบไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายใดๆเลยแถมยังขอเงินตลอดเวลาจึงตั้งคำถามว่าได้นำเงินไปเล่นการพนันหรือไม่ซึ่งป้าทันก็ตอบว่าไม่เล่นอย่างไรก็ตามคุณมิ้วมองว่ายังไม่พูดความจริงทั้งหมดจึงยืนยันว่าจะดำเนินคดีต่อไป
เราอยู่บ้านเขาเขาเก็บค่าเช่าเราไหม
บ้านเขาเขาให้เราเขาไม่เก็บแต่เขาให้เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง
โอ้โหนั่นค่าน้ำค่าไฟเดือนกี่ตังค์
ก็2,000กว่า แล้วก็นั่นด้วยแล้วเราก็ดูแลเขาให้เขา ค่ะ
คิดว่าตัวเองใจดำไหม ผมถามตรงๆเลยนะคือเขาอะบ้านก็ให้เราอยู่ฟรีน้ำไฟออกเดือนละ 2,000 กว่าแต่เราขายของเขาเนี่ยบวกเขา2 เท่าตัวบ้างเท่าตัวหนึ่งบ้างอย่างเงี้ย อันนี้ป้ารู้สึกผิดกับเรื่องนี้ไหม
ก็รู้สึกผิดค่ะ ก็มัน มันเป็นแบบว่าเราคิดว่าเอ๊ะเราซื้อของมาเราก็ อยากมีกำไรบ้างนะคะพี่กันค่ะ
แต่มันเอากำไรจาก เยอะๆแยะๆแต่คนที่เขามีพระคุณกับเรามันก็ดูแปลกๆไหม
ต้องขอโทษขออภัยทุกอย่างค่ะเพราะว่าบางทีเราก็รู้เท่าไม่ถึงการอย่างที่ว่าเนาะทุกอย่างค่ะ ค่ะ
ป้าอันนี้ผมจะบอกป้าที่นึงนะหาว่าผมสอนนะไม่ใช่นะคือป้าเราการที่เราไป
จ้ะ
หลอกคนอื่นเขาไปออกอุบายว่าเดี๋ยวเอาตังค์ไปทำพิธีเขาดีขึ้นแต่เราเอาเงินมาใช้เองอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำยังไงถึงเราจะได้เงินเขา ถูกป่ะแต่ถ้าเราจะมาใช้คำว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการมันเหมือนเราหลอกตัวเองแล้วก็คนฟังแล้วมันจะรู้สึก
อันนี้ต้องขอ
เสียงนั้นให้ฟัง
ค่ะ ลูกหมิวเอ้ยนะแค่นี้ค่ะ
เอายังไงนะขออีกทีเขาไม่ได้ยิน
บอก ลูกหมิวเอ้ย อย่างนี้ค่ะ
ทำพูดมาเป็นประโยคเลยค่ะยาวๆ
ลูกหมิวเอ้ยพ่อก็ เอ็นดูเจ้านะค่ะ คือเราไม่มีอะไรที่มา
สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นพ่อปู่ใช่ไหมไม่มีพ่อปู่ไม่มีจริง
ค่ะ
แล้วเราก็คือแค่ดัดเสียงหลอกเขา
ก็สิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วกราบขออภัย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมเราอยากให้คุณได้ดีนะ เราอยากให้คุณเป็นคนดีอยากให้คุณมีอาชีพมีทำมาหากินครอบครัวเชิญอยู่ดีกินดีเราถึงช่วยเหลือคุณ เราเมตตาคุณเราไม่ได้อยากจะแก้แค้นอะไรคุณเลยรู้ไหม
ค่ะ
แต่คุณกลับมาหลอกเงินเราไปทั้งหมดแล้วคุณรู้ไหมตอนนี้หนี้สินเรามีเท่าไหร่ คุณเข้าใจไหมคุณทำอะไรคุณไม่เคยทำเราไม่รู้ แต่จริงๆคุณไม่น่าทำแบบนี้นะเราไม่เอาคุณเข้าคุกจริงๆ ถ้าคุณมีเงินคุณเอามาคืนเรามีทรัพย์สินคุณมาคืนเรา
ก็ ตอนนี้ไม่มีแต่ว่าถ้าให้โอกาสในการที่ค้าขายให้
มันไม่ได้หรอก
ผ่อนชำระได้ไหมตอนนี้มันไม่มีเลย
คุณต้องเอามา